สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรา มายืนอยู่ หน้าชุมชนแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรง ถนนพระรามสี่ นะครับ จุดจุดนี้นะครับ ที่จะสังเกตง่ายๆก็คือตรงข้ามเนี่ยจะเป็นอ่า ศาล แรงงานกลางนะครับ ตรงข้ามเป็นศาลแรงงานกลาง แล้วเท่าที่ผมได้คุยกับ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่นะ เขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนจุดที่เป็นศาลแรงงานนี่นะครับ จุดเนี้ยสมัยก่อนเป็นโรงงานยาสูบนะ ผมก็เพิ่งจะรู้นะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ตั้งของโรงงานยาสูบ ซึ่งยาสูบของ กระทรวงการคลังของรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อเกรดทองนะ แล้วก็ยี่ห้อพระจันทร์ อ่าถ้าเด็กรุ่นใหม่นี่อาจอาจจะไม่ทันนะ แต่เด็กรุ่นเก่าๆเนี่ยน่าน่าจะรู้จักน่าจะทัน ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นโรงงานยาสูบ ซึ่งโรงงานยาสูบแห่งแรกนี่นะครับ ก็อยู่ตรงถนนเจริญกรุงแถวถนนตกอ่ะ เท่าเท่าที่ผมคุยกับคนเก่าแก่ที่นี่เขาบอกว่าอยู่แถววัดพญาไกรอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรงงานยาสูบแห่งที่หนึ่งแล้วก็มาตรงจุดนี้ที่เป็นศาลแรงงานกลางเนี่ยเป็นสถานที่สร้างโรงงานแห่งที่สองแล้วก็แห่งที่สามก็คือที่มันอยู่ตรง คลองเตยนะครับ ตรงศูนย์เศรษฐกิจ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานแห่งที่สามซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ได้เลิกกิจการตรงนั้นไปแล้วนะครับ ว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมพาพวกเรามา เข้าไปดูบรรยากาศของชุมชนเก่าแก่นะครับ ชุมชนในเนี้ยมีอายุกว่าร้อยปีเลยนะครับผมอ่านี่ นี่คือนี่คือหน้าปากทางชุมชนนะครับ นี่ เข้ามาก็จะมีเป็นอ่า ตรงเนี้ยก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เป็นเกี๊ยวอีนะครับ เป็นบะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเย็นตาโฟ นี่ เขาเขาน่าจะขาย ช่วงเช้าแหละครับ ตอนนี้เรามานี่บ่ายแล้วนี่พอเข้ามาในชุมชนนะครับ พวกเราก็จะเห็น เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ซึ่งบ้านที่อยู่ในซอยนี้นะครับ เท่าที่ผมได้สอบถามเนี่ย สร้างมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่เจ็ด เฮียสวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย บ้านบ้านเรานี่เขาสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดใช่ไหมครับ
จำไม่ได้เป็นร้อยปีมั้ง
เป็นร้อยปีใช่ไหมครับโอ้โหเห็นไหมล่ะนี่พวกเราดูดูดูตัวตัวอาคารเนี่ยยิ่งยิ่งตรงนี้ยิ่งเก่าใหญ่เลยนะโอ้โห นี่ดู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 ปูนนี่ดูหน้าต่างซึ่งนี่สมัยก่อนเขาเป็นบ้านคนหรือมันเป็นอะไรครับเนี่ยตรงนี้
ก่อนมันเป็นบ้านที่ อะไรอ่ะ พลเอกกาดอะไรพลโทกาดกาดสงครามอะไร
อ๋อ อ๋อตรงเนี้ยนะ เป็นเป็นบ้านนายทหาร
ใช่
อ๋อหลังเนี้ยเหรอ เฉพาะห้องนี้ห้องเดียวป่ะ
ไป ทั้งตึกเนี่ยเป็นรู้สึกจะเป็นของเขา
อ๋อจนถึงจนถึงหัวหัวหัวถนนตรงนั้นเลยใช่ไหมที่ขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะใช่
อ๋อนี่ไงดูพอดูบ้านนี่ นี่เป็นเป็นเป็นนายทหารเก่าดิ ชื่อชื่อกาดอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นเห็นเห็นเฮียเขาว่าอยู่ นี่พวกเราดูบ้านดิ ดูดูหน้าต่างนี่ หลังคานี่รั่วหมดแล้วเนี่ย นี่
กรมธนารักษ์มันไม่มาทำเลยของกรมธนารักษ์
อ๋อนี่ของกรมธนารักษ์แล้วแถวแถวแถวเรานี่เขาเรียกว่าซอยอะไรครับเฮีย
ไม่มีชื่อ
อ๋อไม่มีชื่อซอยเนอะ โอ้
เขาเขียนจดหมายก็พระรามสี่แล้วก็เขียนบ้านเลขที่เขาว่าจดหมายก็ส่ง
เขาก็ส่งถึงนะคือตรงเนี้ยไม่มีไม่มีชื่อชุมชน แต่เป็นชุมชนเก่าอายุร้อยนับร้อยปี อยู่มาเป็นร้อยปี โอ้โหขอบคุณมากครับเฮีย <laughs> พอดีผมมาทำคลิปอ๋อนี่ไงเห็นบ้านมันเก่าๆดีแล้วเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวเขายังขายอยู่ไหม
ขายขายตอนเช้า
กี่โมงหรือกี่โมง
ตอนเช้าอ่ะมันช่วงเช้าอ่ะถึงบ่าย
บ่ายๆก็หมดแล้วก็เก็บแล้วเนาะ
เออบ่ายๆก็เก็บไม่เคยมีคนบ่ายๆไม่เคยมีคน
โอเคขอบคุณมากครับเฮีย โอ้นี่นี่พวกเราดูเข้ามาดูบรรยากาศนี่ นี่ดูบ้านนี่ดูบ้าน นี่ โอ้โหนี่เป็นบ้านสองชั้นนะเนี่ย นี่พวกเราดู นี่ไปแล้ว <laughs> นี่ไปแล้วคุณนายไปแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวพวกเราดูบ้านนี่พวกเราดูบ้าน โอ้โห นี่ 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 นี่พวกเราดูบ้าน ชุมชนชุมชนแห่งนี้มีอายุ เป็นร้อยปีเลยนะครับพวกเรา นี่ ถ้าได้คุยกับคนเก่าๆแก่ๆที่บ้านที่แถวนี้นะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านแถวเนี้ยจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ทั้งซอยเลยเป็นบ้านชั้นเดียว นะครับ เป็นบ้านไม้ที่มีอายุร่วมร้อยปี นี่ นี่เป็นบ้านแบบนี้เลยสวัสดีค่ะ อันอันนี้อันนี้คือแบบทรงเดิมเลยไหมครับ ก็คือชั้นเดียวเลย แต่ที่สองชั้นนี่คือเขามาต่อเติมทีหลังใช่ไหมโอ้เห็นไหมล่ะ แล้วเวลาน้ำท่วมทำยังไงอ่ะ
เออยังมาเลยเขาจับตัวเด็ก
ก็ต้องต้องต้องไปอยู่ที่อื่นป่ะ
มันมันไม่ถึงกับท่วมต้องเยอะต้องแบบนั้นอ่ะ
อ๋อแล้วมันมันมันมีชั้นสองไหม
มีค่ะ
อ๋อเป็นไอ้โทษนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชั้นลอยเนอะ
ใช่ใช่
นี่ไงอ๋อแล้วก็ขึ้นไปอยู่ได้เนอะ
ค่ะ
โอ้แล้วหลังแล้วหลังนี้อยู่กันมากี่ปีครับโทษนะครับ
โอ้ยนานแล้วค่ะหลายปี
ใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับนี่พวกเราดูบ้านนี่ เขาบอกชุมชนนี้อายุเป็นร้อยปีเนาะ นี่ อันนี้เป็นอันนี้ก็ต่อเติมเป็นสองชั้นสวัสดีค่ะ <laughs> นี่ นี่หลานย่าเลยหลานยายครับ
หลานหลานย่าหลานย่าหลานอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขามาฝากเลี้ยง
อ๋อ นี่พวกเราดูบ้านดิ
เอาไป
โอ้ นี่
เอาจับ ไป
เป็นชุมชนเก่าแก่ ที่มีอายุเป็นร้อยปีเนาะ นี่ ไม่มีชื่อชุมชนนะครับพวกเรา อยู่ตรงข้ามกับ ศาลแรงงาน กลางนี่ เป็นแบบนี้เลย นี่ มีต้นโพอยู่ท้ายซอย นี่ นี่ มีประตูออกด้านนี้ด้วย นี่ รู้รอบขอบชิดเลยครับ นี่ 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 นี่ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในชุมชน ถามถามเขาว่าแล้วเวลา คนมาส่งจดหมายเนี่ย เขาเขามาส่งถูกไหมเนี่ยไม่มีชื่อไม่ชื่อชื่อซอยเนี่ยเขาก็บอกว่าบอกว่าถนนพระรามสี่แล้วก็บอกบ้านเลขที่คนส่งจดหมายก็เข้ามาส่งถูก เพราะว่ามีมาร้อยเป็นร้อยปีแล้วชุมชนแห่งนี้ อืม อืม นี่ สวัสดีครับ นี่ เป็นบ้าน เก่าๆนี่ โอ้โห นี่พวกเราดู ก็คือซอยก็ประมาณเนี้ย มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง สองคันสวนกันได้อยู่ แต่อยากจะให้ให้ดูบ้านครับพวกเราดูบ้าน เนี่ยดูประตูบ้านเนี่ย โอ้โห นี่ สองชั้น คือสมัยก่อนนะเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวทั้งหมดแหละครับ แล้วก็ ค่อยๆ ค่อยๆมาต่อเติมมาทำใหม่ มาเป็นสองชั้น นี่ดูบ้านไม้ อยู่ริมถนนพระรามสี่นะ
เขาจับตัวแล้วก็จะไปไหน
นี่ นี่ นี่ก็เราดู โอ้โห นี่ นี่ อ๋อเป็นของกรมธนารักษ์นะ โอ้โห เป็นทางเข้าแบบนี้เลยเป็นอุโมงค์เข้ามาเนี่ย นี่คือตัวตึก อูลูโก โอ้โหดูเที่ยวดู นี่คือชุมชน ชุมชนแบบนี้เลย นี่ คือด้านข้าง ถัดมาถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารกสิกรนะครับ เป็นกสิกรไทย เป็นธนาคารกสิกรไทย ตรงนี้ก็จะเป็น เห็นเห็นด้านข้าง ของชุมชนอีกมุมหนึ่ง แล้วก็มีเซเว่น นี่ อันนี้เป็นธนาคารกสิกรไทยสาขาสะพานเหลืองนะ นี่อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ตรงข้ามศาลแรงงานกลางนี่แหละ ซึ่งจุดตรงนี้ เคยเป็น โรงงานยาสูบมาก่อน นี่ อ่า นี่คือซุ้มซุ้มทางเข้าชุมชน ก็เป็นซอยตันนะ ซอยตันแค่นี้แหละ แค่ประมาณนี้เลย ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเลก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านอยู่หน้าปากซอย โอเค คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลาเนอะ ผมก็พาพวกเรามาดูชุมชนที่เป็นชุมชนเก่าแก่ที่อยู่ริมถนนพระรามสี่เนาะอยู่ใจกลางเมืองเลย เป็นชุมชนที่มีอายุกว่าร้อยปีนะครับ เป็นที่ของกรมธนารักษ์เห็นว่าเห็นว่าสร้างตั้งแต่สมัย นู่นเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดอะนะครับ โอเค เราก็สมควรกับเวลานะครับฝากพวกเราที่เข้ามาดูช่องนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์กันเนาะ แล้วเราก็พบกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ เป็น ชุมชนเก่าแก่ใจกลางเมืองอายุกว่าร้อยปีนะครับ สวัสดีครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูภาพ โดยรวม อีกนิดนึง นี่ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่